นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิ เลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลุนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ พระมาจโลกาธิปติสหปติกตัญชลียทิวรังยาจตะขันติพระสัตตาประชกธาธิกาเทเสตุขมังอนุกัมปิมังปะชัง
เจริญสิริสุภวัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ล่วงแล้ว 2565 พระพรรษา ปัจจุบันณสมัยตุลาคมมาศสุรทินที่ 10 จันทวาระ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัสสะปาปังกตังกัมมัง กุสเลนะปิปิยติ โสมังโลเกปปาเสติ อัปภามุตโตวจันทิมา ติ ณ วาระโอกาสวันนี้อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาบารมีของท่าน สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป วันนี้ เป็นวันมหาปวารณา วันออกพรรษา วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ถือเป็นวันสิ้นสุดของการจำพรรษาของพระสงฆ์ตลอดระยะเวลา 3 เดือนเต็ม ในช่วงฤดูฝน ตามที่พระวินัยบัญญัติเอาไว้ โดยที่จะไม่ไปพักค้างแรมณที่อื่น หรือที่เรียกกันว่าเป็นช่วงจำพรรษาของพระสงฆ์ และวันนี้ยังถือว่าเป็นวันมหาปวารณา จัดเป็นวันจัดกรรมวาจาสังฆกรรมประเภทหนึ่ง ที่ถูกบัญญัติโดยพระวินัยบัญญัติ ให้โอกาสแก่พระสงฆ์ ที่อยู่อาศัยจำพรรษาร่วมกันตลอดไตรมาสหรือ 3 เดือนเต็ม ให้สามารถ ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ และสามารถนำข้อบกพร่องนั้นไปแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น โดยไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เป็นอริยประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี้ พระพุทธเจ้าท่านทรงให้พระสงฆ์นั้น อาศัยอยู่กันด้วยความสามัคคี อาศัย ความสามัคคีเป็นหลักในการอยู่ร่วมกัน เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้านั้น ยังทรงพระชนชีพอยู่ยังมีชีวิตอยู่ พระองค์เมื่อจะเสด็จไปในที่ต่างๆที่มีพระสงฆ์จำอยู่ พระองค์ก็มักจะไถ่ถามกับพระสงฆ์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอ ต่างสมัครสมานสามัคคีกันอยู่หรือต่างชื่นชมยินดีกันไม่วิวาทกันเหมือนน้ำเข้ากับนม ต่างมองดูกันด้วยแววตาอันเปี่ยมล้นด้วยความรักกันดีอยู่หรือ ต่างมองดูกันด้วยความเอ็นดูกันอยู่หรือ แม้แต่ในครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระอานนท์ได้ทูลถามว่า จะทรง ตั้งใครเป็นตัวแทนพระองค์พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยที่เราตรัสดีแล้วจะเป็นศาสดาแทนเธอ เพราะเหตุนั้น พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านจึงให้อำนาจพระสงฆ์ในการทำสังฆกรรมต่างๆ พระสงฆ์ตั้งแต่4 รูปขึ้นไป ถือว่าทำสังฆกรรมได้แล้วก็ให้พระสงฆ์นั้นปฏิบัติตามพระธรรมวินัย สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะเหตุนี้ ท่านจึงบัญญัติให้พระสงฆ์ ทำปวารณา คือการรับฟังข้อผิดพลาดของกันและกันโดยไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน เป็นธรรมดาของการอยู่ร่วมกันในสังคม ไม่ว่าในสังคมไหนก็ตาม สังคมพระหรือสังคมโยมก็ย่อมมีอาการกระทบกระทั่งกันไปบ้าง เขาบอกว่าคนตั้งแต่2 คนขึ้นไปเรียกว่าเป็นสังคม เพราะการอยู่ร่วมกันนั้นบางทีอาจจะมีการประมาทพลาดพลั้ง ทำไม่ถูกใจกันบ้าง ก็ถือว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านจึงให้พระสงฆ์นั้น มาทำปวารณา สิ่งที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้นก็คือการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน การ หันหน้าเข้าหากันการจับเข่าคุยกัน หลักธรรมในการอยู่ร่วมกันนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสเอาไว้หลากหลายแห่งแต่ที่ชัดเจนที่สุดนั้นก็คือพรหมวิหารสี่ แปลว่าธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของพรหม มนุษย์ในสังคมใดก็ตามนำพรหมวิหารสี่นั้นไปปฏิบัติ ไป เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็จะถือว่าได้ เป็นผู้อยู่ในสวรรค์ชั้นพรหมพรหมวิหารสี่นั้นมี อะไรบ้างมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็คือความรัก ความเอ็นดูกัน ไม่ประทุษร้ายต่อกัน ส่วนประการที่สองก็คือกรุณานั่นคือความสงสาร สงสารอนุเคราะห์เกื้อกูลต่อกันส่วนข้อที่สามก็คือมุทิตา มุทิตานั้นคือความพลอยยินดีเมื่อเห็นบุคคลอื่นเขาได้ดีแล้วก็ มีเมตตาจิตพลอยยินดีกับเขาด้วยมีเมตตาจิตมุทิตายินดีกับเขาด้วยไม่ไปอิจฉาริษยาใครอันนี้คือหลักของมุทิตา ส่วนข้อสุดท้ายก็คืออุเบกขา อุเบกขานั่นคือการวางเฉย วางเฉยในที่นี้คือเมื่อเราไปเจอสิ่งใดที่เราไม่ภิรมย์ชมชอบในการอยู่ร่วมกันอาจจะกระทบกระทั่งกันไปบ้างเราก็ไม่เก็บมาคิดเล็กคิดน้อยให้เป็นปัญหาบาดหมางกัน อันนี้เราก็ปล่อยเลือกที่จะปล่อยผ่านไปบ้าง หลักในการอยู่ร่วมกันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ท่านมักจะสอนย้ำกับลูกศิษย์ตลอดว่าในการอยู่ร่วมกันนี้ ท่านบอกว่าไม่พูดให้ใครช้ำไม่ทำให้ใครเจ็บไม่เหน็บให้ใครเคืองไม่เรื่องมากให้ใครปวดหัว ไม่พูดให้ใครช้ำไม่ทำให้ใครเจ็บไม่เหน็บให้ใครเคืองไม่เรื่องมากให้ใครปวดหัวท่านมักจะสอน กับลูกศิษย์อยู่ตลอดว่าในการอยู่ร่วมกันนี้ จะต้องปฏิบัติอย่างนี้ นะหลวงพ่อพุทธทาสท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าท่านได้แต่งเป็นกลอน เอาไว้ว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างเขาเถิดจงเลือกเอาแต่ส่วนดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาคนมีดีแต่ส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยคิดให้เป็นมองแต่ดีมีคุณจริง ในสังคมของเราจึงจะน่าอยู่ ย้อนกลับไปมองสังคมในสมัยอดีตนั้น ท่านจะมีสุภาษิตบทหนึ่ง ที่ว่า พริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้หรือหมูไปไก่มาเป็นสังคมที่อบอุ่นเป็นสังคมที่น่าอยู่ซึ่ง จะหาสังคมแบบนั้นนี่ยากในยุคปัจจุบันนี้นี่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีราคาปัจจุบันนี้มีป้ายมีรั้วรอบขอบชิดไปหมดเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่หลังติดกันเนี่ย ปีหนึ่งนี่ไม่เคยคุยกันเดือนหนึ่งไม่เคยคุยกันก็มีอาจจะเพราะว่า การงานหน้าที่บีบครั้นต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่มาแล้วก็ปิดบ้านต่างคนต่างอยู่ไปไม่มีการปฏิสันถานกันจะไป ปฏิบัติพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้ในปัจจุบันนี้จะไปเก็บพริกเก็บผักเก็บมะนาวบ้านคนอื่นนี่ก็ต้องระวังอาจจะโดนเขาแจ้งความจับได้เพราะฉะนั้นนี่ก็ หาสังคมในยุคเมื่อก่อนนี่ยากญาติโยม เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้อาตมาภาพมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง นิทานเรื่องไอ้จุกกับหลวงตาเนี่ย ใน วันหนึ่ง ในศาลาแห่งหนึ่งหลวงตาได้สนทนาธรรมกับไอ้จุกว่าไอ้จุกเองรู้หรือไม่ว่า ของในโลกนี้อะไรมีค่ามากที่สุดนะไอ้จุกมันก็เลยตอบหลวงตาว่าก็เงินสิหลวงตา หลวงตาท่านก็ว่าไม่ถูกเนี่ย ก็ทองสิหลวงตาก็บ้านรถ เครื่องประดับเพชรพลอย นี่หลวงตาท่านก็ยังตอบว่าไม่ถูกจนในที่สุดนะไอ้จุกมันก็เลยจำนนต่อคำตอบมันก็เลยยอมหลวงตา หลวงตาท่านก็เลยว่า ของที่มีค่าที่สุดนั้นของที่มีค่าที่สุดในโลกนี้ก็คือของกูนี่แหละนะ ของกูนี่แหละมีค่ามากที่สุดอะไรก็ตามที่มันเป็นของกูที่มันเป็นตัวกูของกูนี่เป็นของเรานี่แม้แต่เงินสลึงหนึ่งเงินบาทหนึ่งนี่ถ้าเขามาหยิบมา จับเอาของเรามาขโมยของเราไปนี่ต้องเป็นเรื่องเงินร้อยเดียวนี่ฆ่ากันตายได้เพราะตัวกูของกูนี่แหละญาติโยม นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้เป็นวันมหาปวารณาพระพุทธเจ้าท่านจึงให้ลดทิฏฐิมานะให้ลดทิฏฐิมานะความถือตัว นะคือยอมเปิดโอกาสให้ คนอื่นเขาชี้ข้อบกพร่องของเราโดยที่เราไม่ถือโทษโกรธเคือง แม้แต่พระพุทธเจ้านั้นท่านก็ยังเคยถูกด่าถูกใส่ร้ายนี่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนี่นางมาคันธิยา นะได้ใส่ร้ายได้บริภาษพระพุทธเจ้าด่าพระพุทธเจ้าด้วย10 ประการเนี่ยด่าพระพุทธเจ้าว่าท่านเป็นอูฐท่านเป็นลาท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่แม้แต่องค์พระปฏิมากรก็ยัง ถูกบริภาษ ดังนั้น ในหลักคำสอนพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านจึงให้ลดทิฏฐิมานะความถือตัว นะ ให้ทำตัวเสมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นพร้อมที่จะรับฟังข้อมูลจากบุคคลอื่นนี่อย่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วน้ำเต็มแก้วก็คือว่าน้ำ ที่ไม่สามารถที่จะเพิ่มอะไรเข้าไปได้อีกใครมาบอกมาสอนมาตำหนิเรานี่ไม่ได้ นี่ถือว่าเป็นบุคคลที่น้ำเต็มแก้ว เพราะเหตุนี้เนี่ยท่านจึงให้พระสงฆ์นั้นทำการภาวนา อีกอย่างหนึ่งวันออกพรรษานี้ ดังที่เราได้ ฟังพระเทศน์ทุกปีว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นท่าน เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะพระพุทธเจ้าท่านไปแสดงธรรมโปรดพระมารดาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ว่า มารดาของพระพุทธเจ้านั้นเมื่อตายเมื่อละโลกนี้ไปแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะแต่พระพุทธเจ้านั้นท่านไปแสดงธรรมอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะว่าเป็นสวรรค์ชั้นกลางระหว่างชั้น6ชั้นนี่ชั้นกามาวจรสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นกลางเทวดาชั้นสูงสุดคือชั้นปรนิมมิตวสวัตดีก็สามารถลงมาฟังได้หรือเทวดาชั้นล่างสุดตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา ชั้นยามานี่ก็สามารถขึ้นไปฟังได้ พระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมโปรดพระมารดาตลอดระยะเวลา3 เดือนเต็มแสดงพระอภิธรรม เมื่อครบไตรมาสครบ3 เดือนแล้ว พระพุทธองค์ท่านก็ทรงเสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์เขาบอกว่าประตูโลกธาตุเปิดพร้อมกันประตูสวรรค์ประตูนรก แล้วก็ประตูโลกมนุษย์นี่ เปิดพร้อมกันมีบันไดเงินบันไดทองบันไดแก้ว ลงมาอันนี้นี่เป็น เรื่องของ ตำนานของวันออกพรรษาในวันนี้ พระพุทธศาสนา เนี่ยดังนั้นในวันนี้นี่ญาติโยมทั้งหลาย ได้มาทำบุญร่วมกันในวันออกพรรษาแล้วก็ยังได้มาร่วมกันฟังธรรมเพื่อเป็นหลักในการ ดำเนินชีวิตพระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญเนี่ยเพราะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นี่ เป็นหลักในการดำเนินชีวิต ในเมื่อก่อนนี่ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเนี่ย มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วที่ไปถือเอาจอมปลวกถือเอาต้นไม้มีรูปประหลาดไปถือเอา สัตว์ที่เกิดมาพิกลพิการมีสองหัวสามหัวบ้างที่ไปยึดถือเอาสิ่งต่างๆแบบนี้พระพุทธเจ้าท่านมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้มนุษย์ทั้งปวงนั้นพ้นจากความทุกข์ได้ พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสเอาไว้เป็นพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎกเล่มที่25ว่าพระหุงเวสรนังยันติปภัตตานิวนานิจะอารามรุขาเจตยานิมนุสาพยตชตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาธรรมสัพพทุกขาปมุจจติซึ่งแปลความเป็นภาษาไทยได้ว่า มนุษย์เป็นจำนวนมากแล ถือเอาแล้วซึ่งภูเขาบ้างต้นไม้บ้างอารามบ้างว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นสรณะ สรณะเหล่านั้นแลจะทำให้มนุษย์ทั้งปวงพ้นจากความทุกข์หาไม่ได้แต่ว่ามนุษย์เหล่าใดแลถือเอาแล้วซึ่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นสรณะอันจะทำให้มนุษย์ทั้งปวงนั้นพ้นจากความทุกข์ได้ สรณะเหล่านั้นเลยคือสรณะอันประเสริฐคือ สรณะอันเกษมสูงสุด เพราะฉะนั้นในคำสอนของพระพุทธศาสนา จึงมีความสำคัญเพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้วก็ สอนให้ผู้คนเนี่ยมีความละอายชั่วกลัวบาปนะมีหิริโอตัปปะหิริคือความละอายแก่ใจโอตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปที่ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมจึงจะทำให้สังคมของเรานั้นน่าอยู่จึงจะทำให้สังคมของเรานั้นมีความสุขถ้ามนุษย์ส่วนมากแล้วถ้ามนุษย์ส่วนมากนั้นขาดศีลขาดธรรมแล้วขาดหิริขาดโอตัปปะแล้วบ้านเมืองของเราเนี่ยก็จะวุ่นวายก็จะอยู่ด้วยความยากลำบากเหมือนข่าวดังที่เพิ่งเกิดไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้ว ที่ เป็นโศกนาฏกรรมเนี่ยถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆในสังคมเนี่ยสัก5 คน 10 คนเนี่ยญาติโยมลองคิดดูว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยจะน่าอยู่หรือไม่บ้านเมืองของเราจะวุ่นวายแค่ไหนเพราะคนขาดศีลขาดธรรมเราต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง เพราะฉะนั้นเนี่ย ศาสนาพุทธของเราเนี่ย นะก็สอนให้คนเนี่ยมีความละอายชั่วกลัวบาปมีความเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรม เพราะว่าอาจจะทำให้ศีลธรรมนี่แหละจะทำให้เป็นธรรมที่จะลงโลกให้น่าอยู่นะญาติโยม มีคำพูดที่ว่าคำพูดคำหนึ่งที่ว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราโชคดีแล้วที่เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้มาฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสนาพุทธนั้น เป็นศาสนาที่ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะสามารถเข้าถึงได้ทุกคนไม่เลือกชนชั้นวรรณะว่าจะ ยากดีมีจนแค่ไหน บุคคลที่เคยทำผิดพลาด เคยประมาทพลาดพลั้งมานี่ก็กลับเนื้อกลับตัวนี่เข้ามา ในพระพุทธศาสนาได้ นะ สมดังที่อาตมาภาพได้ยกเป็นพระพุทธพจน์ ศาสนสุภาษิตณเบื้องต้นนั้นว่า ยะสาปาปังกตังกัมมังอุสลีนะปิติยติโสมังโลเกปภาเสติอัปภามุตโตวจันทิมาแปลความเป็นภาษาไทยได้ว่า ผู้ใดทำกรรมชั่วแล้วละเสียได้ซึ่งกรรมดีผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้นสุดท้ายนี้อาตมาภาพขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมแล้วก็คุณพระสงฆ์จงมาดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจงมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกท่านทุกคนเทอญดังที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข อริจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข อริจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
กราบเรียนเชิญทุกท่านถวายขอบพระพุทธและพระสงฆ์พร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะ พยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทะนังพุทธกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมมหากังทีฆรตัง หิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
นี้ วันนี้นะครับวันพระที่ 10 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ครับได้รับบริจาคและบังสุกุลนะครับบำรุงวัด รวม 25,500 บาท บูชาการเทศ 2,382 บาทรวมทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ 27,882 บาทก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้อนุโมทนาพร้อมกันครับสาธุ
ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
โย วิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
อายุโท
ภรโตติโรวันโตปฏิภาณโตสุขัสสะกาเมตาวิสุขังสุรติกาจติอายุตาตวะพลังวันนาสุขังจะปฏิภาณโตติกายุยาสวะโหติยานตยาตุปปัจจติติโหตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
การประกอบพิธี ในวันธรรมสวนะวันภาวนา ออกพรรษาในวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะญาติโยม วันพรุ่งนี้เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะ ตักบาตรข้าวปลาอาหารแห้ง พรุ่งนี้ก็จะมีการปฏิบัติ เช่นเดียวกันกับวันนี้นะญาติโยมฉะนั้นญาติโยมก็ จะทำปรุงแต่งข้าวปลาอาหารทั้ง อาหารสุกเป็นข้าวปลาอาหารแล้วก็อาหารแห้งที่เป็น ขนมนมเนยเป็นมาม่า ปลากระป๋องนะ